ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพรประภานิมิตรนะครับ
ให้ถ่าย
สวยงามมากนะเนี่ย นี่นะ เริ่มมีคนมาเที่ยวแล้ว นะเป็นวัดสีขาวเหมือนกับเราอยู่บนวิมาน
สวยดีมาทำบุญกันตรงนี้
เหมือนกันอยู่บน โอ้มุมนี้สวยนะเนี่ยมุมนี้สวยมากเลย เดี๋ยวโอ้ ทีนี้มีปลาด้วยนะ มีปลาคาร์ฟด้วยนะ อันนี้น้ำพุ อะไรนะ น้ำพุ ประสูติ มีปลาคาร์ฟด้วย กุฏิพระก็สวยนะ โรงครัว
นี่อยู่หลังวัด
โอ้วิวสวยด้วยนะ วิวรอบๆบริเวณนู้นนะ ที่พระ มีเห็นด้วยมีตัวเห็นด้วย อยู่ในกรง สีขาวมุกเอ้ยไม่มันไม่มุกอยู่เนาะ เป็นสีขาวเนี่ยเนาะ ถ้าองค์พระจะเป็นมุกขาวมุก ด้านนู้นมันจะมี อะไรนะ ท้าวเวสสุวรรณ กับ อะไรนะ
แกไม่เอาหมวกมา
เดี๋ยวถ่ายรูปข้างหน้าก่อน ข้างหน้าถอดรองเท้า ก่อนเข้าไป โอ้ข้างในสวยนะครับ ข้างในบริเวณ โบสถ์สวยนะ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆโบสถ์ก่อนนะครับ เดินดูรอบๆโบสถ์ รอบๆอาคารก่อน นะ แต่อยากจะเข้าไปรอในโบสถ์ก่อนก็ได้นะ แต่พี่เดินรอบนี้ก่อน เริ่มมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลยนะ นี่รอบโบสถ์ สีขาวสวยงาม โบสถ์สีขาวสวยงามมากเลย เราจะสวดมนต์ ภาวนาในใจไปด้วยนะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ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  สังฆังสรณังคัจฉามิ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆัง เดี๋ยวเราเข้าไปดู ภายในพระอุโบสถกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน นะ ว้าว สวยงามนะ โอ้ข้างในวิจิตรมากนะประดับ วิจิตรมากนะเป็นองค์ปฐมนะครับ ด้านใน เป็นองค์ปฐมนะสวยงามมากนะ
Ты не привлекает, если на тайский флаг внимание обращает. У него сверху снизу две красные полосы, олицетворяет народ, да,
โอ้ระยิบระยับนะ
белый
เป็นองค์ปฐมนะประกาศคือการประดับประดาก็คล้ายๆของ
олицетворяет и синий
หลวงปู่ฤาษีลิงดำนะวัดท่า ซุง
И вот здесь можно обратить картинку, в какой позе у нас опять получается
คล้ายๆนะ
то есть информация о Непале с одинаковыми. И соответственно, более 30 каждый из них символизирует свое такое деяние небольшое. Вот по желанию
มานี่ก่อนนี่ก่อน
подойти к реализации сил, обратить внимание, то, что все они тоже с непокрытой головой, как бы по какой причине считается, то, что вот они одеты с духом, соответственно, то, что самый светлый добрый дух живет в голове, который ведет вас куда надо. Как раз таки монахи некоторые, почему вам нужно подходить к свету, чтобы они теле ваше.
А уже как раз таки на знак на ногах
โอ้ยถ่ายเห็นพระ ถ่ายเห็นพระด้วยนะ นี่
ต้องเปิดขึ้น
ดูมัน
ไปถ่ายรูปเดียวดิ
Девушки, ну, обычно хотя девушки
หนึ่งสองสาม รูปหนึ่งสองสาม โอเค
Давай и оставляет напоминание о том, что
เอ้า กล้องมันเดินตลอด ไป